ครับผม อันนี้ก็ย้อนหลังเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยยังมีผลอยู่เนาะ ก็คือว่า Frontline นะครับผม ตอนแรกของ episode แรกหรือตอนแรกเนี่ยของปี สองพันยี่สิบสี่ มาแล้วเนาะ ทีเนี้ยเขาก็จะมีรถก็คือเป็นพวกรถ tier แปดแหละครับผมลดราคากัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีรถอะไรบ้าง อ่ะอันดับแรกครับผมข้อเสนอนี้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ก็มีมาแล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เวลาเวลาเวลาก็คือตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นมา จนถึง วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ก็จะสิ้นสุดในวันในเวลา เก้านาฬิกานะครับ สำหรับในตัวส่วนของ สำหรับ เอ่อ สำหรับในตัวส่วนของว่าข้อเสนอคนนี้เนาะก็ เวลาหมดตามที่บอก ก็หมดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ก็คือจะเป็นวันจันทร์นี้ถูกไหมครับ แล้วก็ เวลา เก้านาฬิกา ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ หมด Frontline เนาะ ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม โอเค คันแรก ไอ ซู นะครับผม ไอ เอส ยู หนึ่งห้าสอง เค นะครับผม อันนี้ก็ เป็นตัวจอมสายปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปืนยิงแรง ยิงทีเลือดก็หายไปครึ่งหลอดอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะ เพราะว่าไม่ใช่ปืนที่ ปืนมันเนี่ยจะเป็นปืนระดับสิบนะครับผม ก็ข้อเสนอประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ถ้าเป็น ข้อเสนอที่เป็นในส่วนของแพ็กเกจชุดสินค้าที่เป็นคำว่า Ready for Battle หรือว่าพร้อมสู่การรบเนี่ยนะครับผม จะมีพิเศษก็คือว่าเป็นพลรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่มีค่าประสบการณ์พลรถเพียงพอที่จะฝึกความสามารถได้เต็มเนี่ยสามความสามารถนะครับผม เยอะนะ ดังนั้นใครมีเงินถุงเงินถังแนะนำแพ็คนี้ แต่ถ้าใครไม่มีก็ตามงบครับผมว่าได้มากได้น้อย แต่อย่าลืมว่าแพ็คอื่นที่เหลือจะเป็นพล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมดาธรรมดานะครับผม แล้วก็จะนับว่า มันเป็นพลรถที่เป็นเหมือนของแถมนะครับผม มันจะไม่เหมือนกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีฝึกได้สาม skill แต่แต่ไม่มีความสามารถที่ศูนย์เด้อ อันนี้ อันนี้ต้องระวังกันไว้หน่อย แน่นอนว่า เอาของมาขายแล้วต้องแนะนำด้วย ก็มาดูกันได้นะผมว่า มันต้องใช้ มันเขาไม่ได้ไม่ใช่ต้องใช้ เขามีแนะนำอย่างไรบ้างสำหรับรถพวกนี้นะครับผมก็จะมีม็อกเนาะ อ่ะคันถัดมา เอ สาม เอ ก็เช่นกัน ไอซู เขาบอกว่าเป็น ที ดี ถูกป่ะ คุณอาจจะบอกว่ามันเล่นยาก อ่ะ ลองมาดูคันนี้กัน คันนี้นะครับผมความพิเศษก็คือว่า ตัว ตัว ตัวรถมันเนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะ คันนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด เนาะ มันเป็น auto reloading ที่ ที่ผมผมเข้าใจว่าอันนี้มัน reverse ด้วยนะ ว่า ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจผมจำผิดหรือเปล่า แต่คือจริงๆแล้วอันเนี้ยมัน มันเหมือนประมาณว่าคุณวิ่งไปยิงอ่ะ พอยิงพอยิงเสร็จแล้วอ่ะ คุณคุณอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเราลองไปดูที่สเปครถดีกว่า ผมผมเพื่อว่าความเพื่อผมจะได้แบบ ไม่ได้อธิบายผิด อ่ะ อันนี้นะครับผม นัดแรกนัดสองนัดสามคุณเห็นคุณเห็นเหมือนผมไหม นัดแรกนัดสองนัดสามคือมันจะบอกว่าการบรรจุนัดแรกอะใช้เวลาแค่สิบสองวินัดที่สองใช้เวลาสิบห้าวินัดที่สามใช้เวลาสิบแปดสิบแปดวินั่นหมายความว่ารถคันนี้ครับผมเป็น reverse auto reloading เท่ากับว่า ถ้าว่ากันตามตรงตามหลักการเล่นนะคุณยิงกระสุนให้หมดภายใน หมดทุกนัด แล้วรอ reload อะแล้วยิงไปเลยทันทีอะจะได้ ดี พี เอ็ม ที่สูงกว่า เออถึงแต่ว่าไอช่วงเวลาช่วงแรกอะคุณอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น burst เดียวไง burst เดียวแล้วคุณได้สามนัด แล้วนัดถัดมา ถ้าถ้าคุณแต่ถ้าเกิดกลายกลายแต่แต่มันจะกลับกันกับของตัวสายอิตาลีอิตาลีเนี่ยถ้าเกิดคุณยิงหมดแล้วคุณรอแล้วคุณรอแล้วแล้วคุณต้องโหลดให้เต็มอ่ะแล้วถึงจะค่อยยิงอ่ะคุณใช้เวลาเยอะเออ มันจะสับกันเนาะมันจะมีสไตล์การเล่นที่ต่างกันอันนี้เหมือนกับว่าคุณพุ่งไปยิงให้หมด แล้วก็รอยิงต่อนัดต่อนัดต่อนัดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นพวกโปรเจโต้พวกสายทางผ่านอิตาลีก็แบบแนะนำว่า ยิงไปแล้วรอโอกาสหมายถึงว่าถ้ายิงไปแล้วหลบได้ก็หลบ burst ได้ก็ burst แต่ถ้า burst ไม่ได้แล้วก็หลบเพราะว่ามันจะบรรจุเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะมีหลักการเล่นต่างกันนิดนึง ทางฝั่งนู้นเราเรียกกันว่า auto reloading ส่วนทางฝั่งนี้เขาเรียกว่า reverse auto reloading ซึ่งมันจะต่างกันอยู่คำว่าดังนั้นอย่าเข้าใจผิดว่ามันนี่ดังนั้นเข้าดูสเปคก่อนครับ ดูดูรถอะไรเงี้ยดูสเปคก่อนแล้วดูคร่าวๆอันไหนไม่เข้าใจเรามาถามกันได้แต่ว่าอันนี้มันจะคือว่านัดแรกนัดสองนัดสามเห็นไหมนัดแรกใช้แค่สิบสองวินัดสองใช้สิบห้าวินัดสามใช้สิบแปดวิเนี่ยนะครับ จะเป็นตรงนี้แล้วก็ระหว่างนัดระหว่างนัดล่ะ ระหว่างนัดก็จะเป็นสักทุกยิงได้ทุกสามวิอะไรเงี้ยเออ เนาะ เอ สาม เอ จุดเด่นคือตรงนี้เนาะแพ็กเกจเหมือนกันก็คือว่าจะมีแพ็คที่มันมีพลรถ พลรถแถมทุกแพ็ค แต่ว่าจะมีแพ็คหนึ่งที่ เป็นพลรถเป็นเหมือนกับคุณจ่ายตังค์เพื่อซื้อพลรถอ่ะก็คือเป็นพลรถที่แถมค่าฝึกการพลรถสาม ฝึกความสามารถได้สามอันเลยก็ได้มาได้สามอันเลยนะครับผมก็ไล่มาเนาะ reserve ก็จะได้ตามนี้นะครับ ดูด้วยเนาะบางแพ็คมันไม่มี reserve เครดิตนะเดี๋ยวหาว่าทีมงานโกงเลยพวกนี้ อ่ะก็มีแนะนำเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาลอเรน สี่สิบ ที ลอเรน สี่สิบ ที ก็เป็นดาวเด่นเหมือนกันช่วงนี้เห็นคนพูดถึงกันเยอะมากเลยเพราะว่า เมื่อก่อนเคยพูดถึงในแง่ของที่ว่ามันเป็นรถระดับเก้าที่โดนลดมาเป็นระดับแปดเออเป็นรถในสายวิจัยอะไรเงี้ยแล้วก็ลดมาเป็นระดับแปดเนาะ แต่ว่าพอมันลดมาความแสบมันก็ยังแสบอยู่เหมือนเดิมตรงที่ว่าดูแล้ว มันเป็นภาพลักษณ์ของรถฝรั่งเศสครับว่ารถมันบางซึ่งมันก็คงบางจริงแหละ แต่ด้วยความที่ว่าเป็น auto reload เอ้ยขอโทษครับมันเป็น autoloader นะครับผมเป็น drum mag ธรรมดาเนี่ยแต่ว่ายิงไปแล้วมันหลบได้ทันทีมันเร็วมันสามารถวิ่งไปหาจุด ซุ่มยิงอะไรเงี้ยได้แบบว่าได้ง่ายมันก็เลยถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ ถูกพูดถึงเนาะในแง่หลังๆเริ่มถูกพูดถึงแบบว่า เป็นหนึ่งใน choice ตัวเลือกเหมือนกันในการเอาเอามาเล่นไม่ว่าจะโหมดธรรมดาหรือโหมด frontline ก็ตามหรือโหมดแนวรบเนี่ยก็ตามนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ข้อเสนอ จะด้อยกว่าไอตัวชูโรงสองอันแรกหน่อย ตรงที่ว่าจะไม่มีแพ็คใดเลยที่มีพลรถนะครับผมแบบว่า จะไม่มีพลรถที่แบบว่ามีความสามารถ มีค่าประสบการณ์แถมอ่ะเออถ้าพูดง่ายๆตามนั้นนะครับ แต่ว่าที่พิเศษหน่อยก็คือว่าจะมีลายขายแยก เผื่อใครที่มีรถแล้วยังไม่มีลายก็ไปซื้อแยกได้นะครับผม ดังนั้นเวลาเราดูแพ็กเกจเนาะดูด้วยว่าของมีอะไรนะครับผมแล้วก็ลองมาดูที่หน้าข่าวก่อนเนาะเพราะว่าบางทีบางแพ็คเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจำไปจำอย่างเดียวว่าเดี๋ยวแพ็คราคาสูงสุดมันจะมีพลรถ ความมันจะมีพลรถที่แถมค่าประสบการณ์ให้อันนี้ไม่ใช่นะครับผมอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเนาะ โอเคต่อมา แอล ที สี่สามสอง ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงดีครับมันเป็นรถถังเบาครับผมของตัวโซเวียตนะครับผมแต่ทีเนี้ย เออถามว่าเร็วไหมก็เร็วครับ คุณอาจจะมองว่าโอ้ตกมันจะตัวมันยาวนะมันจะสเกลได้จริงเหรออะไรพวกนี้แต่ผมบอกเลยนะครับว่า ความน่ารำคาญของมันเนี่ยมันอยู่ที่ว่ามันยิงเราได้ครับผมเนี่ยเขาจะชู ดี พี เอ็ม มาด้วยในบทความ เออ แต่ครับผม ขอโทษนะเกราะเกราะมันเนี่ย เกราะมันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันหนาด้วยตัวของมันเองหรือว่าด้วยรูปทรงมันนะครับมันเลยทำให้ว่าบางทีเรายิงสวนไปเนี่ยนะ ยิงไม่เข้ามันเด้งออกมันแฉลบออกเลย นะครับผมคันนี้ก็เลยค่อนข้างเป็นตัวแบบว่า เออ ดีก็ดีบางคนก็จะแบบมองว่าเป็นเป้าหมายที่ต้องกำจัดเลยเพราะว่าถ้ายิงมันไม่ได้เนี่ยก็บางที ก็อย่างว่าครับหนึ่งนาทีหายไปหนึ่งคันอ่ะเออประมาณนี้เนาะแล้วก็ยิงสวนไปก็ใช่ว่าบางทียิงสวนไปติดป้อมติดเกราะตัวถังบ้างอะไรเงี้ยเพราะตัวมันเตี้ย พอมันถอยไปนิดเดียวก็ยิงไม่ได้แล้วอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของตัวรถคันนี้เนาะ อ่ะแล้วก็จะมีรถคันอื่นนะครับผมที่เป็นรถระดับแปดที่เอาเข้าไปเล่นในโหมดได้เนี่ยก็จะมีส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมว่า ซื้อแล้วได้ถาวรนะไอ้พวกเนี้ยแต่ต้องระวังนะครับผมโหมดเนี้ยโหมด Frontline หรือโหมดแนวรบเนี่ยผมก็จะมีตัวรถธรรมดาที่เอามาขายในรูปแบบเช่า พวกนั้นคือรถธรรมดานะครับผมจะมีตัว เอฟ แอล เนี่ยต่อท้าย เอฟ แอล นะครับผมไม่ใช่ เอฟ ที เอฟ แอล นะครับผมดังนั้น ตัวรถธรรมดาที่มีสัญลักษณ์ เอฟ แอล ต่อท้ายจะไม่สามารถเอาไปเล่นในโหมดปกติได้ใช้เฉพาะในโหมด Frontline นี้ดังนั้นใครที่ซื้อก็ต้องระวังเนาะ ผมคิดว่าในตัวแพ็กเกจก็น่าจะมีแจ้งอยู่แล้วว่ามันเป็นรถอะไรยังไงนะครับผมแต่ส่วนพวกรถพรีเมียมพวกนี้นะครับผมก็ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดแล้วก็ไอ้พวกที่ด้านบนที่กล่าวถึงไปเนี่ยก็จะเป็นรถที่มีแพ็กเกจพิเศษที่มีของแถมเยอะหน่อยนั่นเองนะครับผมแต่พวกนี้ก็คือจะเป็นการแค่ซื้อตัวรถ สามารถดูรายละเอียดได้ในตัวร้านค้าภายในเกมส่วนด้านบนนะครับผมจะดูจะมีจะขาวางขายบน หน้าร้านค้าพรีเมียมบนหน้าเว็บนะครับผมดังนั้น ซึ่งก็สามารถกดได้จากในเกมนั่นแหละแต่ว่าในตามหลักแล้วมันคือมาจากตัวหน้าเว็บเนาะดังนั้นประมาณนี้ของ Frontline มีอะไรบ้างก็มีรถมาขาย แล้วก็รถมันมีจุดเด่นอะไรยังไงก็ตามที่ผมเข้าใจก็คือประมาณนี้นะของของที่บายไปใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเช่นว่าเออแล้วจริงๆแล้วรถจะเป็นยังไงอยากจะเห็นอะไรเงี้ยก็บอกมาได้ผมเผื่อว่าเออผมว่าพอจะลองเล่นให้ดูนะครับผม เดี๋ยวก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ